สวัสดีค่ะ Story of Love สายฝอสายเลาะมาแล้วค่ะ วันนี้ก็วันศุกร์ พรุ่งนี้ก็วันหยุดหยุด2 วัน โอ้ยมีความสุขมากนะ วันนี้ก็ ตื่นเช้ามากนะคะ ตี 5:30นะคะ ก็ มี plan ก็คือพาพ่อกับแม่ไปหาหมอนะคะ ก็ไปตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็นั่นแหละ ก็แม่บอกว่าไปได้ คิวที่2นะคะ <laughs> โชคดีมาก แล้วก็ เราก็กลับมาบ้านเนาะ รอนก็ยังไม่ตื่นก็มาทำอาหารให้รอนกิน แล้วก็ ประมาณ 10 โมง พ่อโทรมาบอกว่าเสร็จแล้วมารับหน่อยวู้10 โมงเนี่ยทุกครั้งนี่ยังไม่เสร็จนะคะ เราก็จะออกไปสักประมาณ ปกติถ้าเกิดเราไปส่งพ่อกับแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ เขาก็จะเสร็จประมาณสักประมาณ 11 โมงเขาก็จะโทรมาให้เราไปรับ เราก็จะเตรียมตัวออกไปประมาณ 11 โมง แต่ครั้งนี้คือเร็วมาก แล้วก็โชคดีไป เพราะว่าไปก็คือมันตรวจใหญ่ใช่ไหมคะ แม่เขาเป็น เบาหวานเนาะก็ตรวจใหญ่เขาก็ต้องให้อดข้าวอดน้ำก็ไม่อยากจะ ไปส่งเขาช้า เพราะว่าถ้าเกิดเหมือนส่งช้าก็กว่าจะได้ตรวจตัว กว่าจะได้อะไรกว่าจะได้คิวก็คือเขาต้องอดข้าวอดน้ำแล้วก็ เบาหวานเนาะก็กินข้าวช้าไม่ได้ก็จะ ทำให้ ร่างกายแบบว่า ขาดน้ำตาล <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แม่ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง การเข้าเว็บไซต์หาคู่นะคะ ก็อย่างที่เราเคยบอกทุกคนไปเนาะว่าเราอะ คือเจอกับ แฟนก็คือเจอกับรอนนะคะ ในเว็บไซต์หาคู่ก็คือไทยคิวปิด แล้วทีนี้ พูดอวยเขาหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาก็คือเหมือน ช่วยให้เรา มีชีวิตที่ดีขึ้นมีคนดูแล ก็เราได้สามีก็คือจากเว็บไทยคิวปิดนะคะ อันนี้ก็คือ อ พอดีก็มีน้าที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเนาะเขาก็เป็น ลูกพี่นั่นแหละ ส่วนเราก็คือเป็นลูกน้อง <laughs> นั่นแหละเขาก็เหมือน ถามว่าเราเข้าเว็บไซต์ไหนเราก็บอกน้าไปแล้วแต่ว่า ก่อนหน้านี้ที่เราหลังจากที่เราแต่งงานใช่ปะ น้าก็เคยโทรมาคุยว่าให้เราช่วยสมัครเว็บไซต์ให้เขาหน่อยเพราะว่า เราก็บอกเขาไปแล้วแหละว่าสมัครเว็บนี้เว็บนี้เพราะว่าบางคนน่ะเขาก็จะไม่สันทัดเรื่องเทคโนโลยีนะคะเราอันนั้นเราเข้าใจดีค่ะก็เลยเหมือนวันนี้ นานมากเลยนะคะหลังจาก ที่เราไป ฮันนีมูนที่เกาะช้างอ่ะนานมากจนกระทั่งวันนี้ ได้มีโอกาส เข้าไป ในเว็บไทยคิวปิดนะคะเข้าไปก็ขออนุญาตรอนเรียบร้อยบอกว่า เฮ้ยฉันขออนุญาตเข้าไปนะเพราะว่า คือน้าจะให้เข้าไปสมัครให้นะเขาก็ส่งรูปส่งอะไร ข้อมูลของเขามาคร่าวๆนะคะ แต่ว่า ในการส่งรูปของน้าจะส่งแค่ครึ่งเดียวไงคะเราก็อยากได้รูปที่มัน เป็นแบบว่า รูป ยืน กับธรรมชาติเราก็เลย แต่จริงๆมันสมัครได้ไหมสมัครได้แต่ว่าคือ ทริคของเรานะคะเราจะใส่รูปที่เป็นเหมือน หน้าตรง อันหนึ่ง แล้วก็รูปที่เป็นแบบตัวเต็มอันหนึ่งแล้วก็รูปที่แบบว่าเหมือนยิ้ม คือต้องยิ้มนะคะไม่ยิ้มแบบไม่ได้เพราะว่าประเทศไทยคือประเทศอะไรคะ สยามเมืองยิ้มค่ะยิ้มเข้าไป ถ่ายรูปก็ให้มันยิ้มไปเลยรู้ไหมว่าเมื่อก่อนน่ะ เพื่อนเราอ่ะเขาก็เป็นต่างชาติเนาะเราเวลาถ่ายรูปเราทำเนี้ย เพราะเรายิ้มไม่สวยอะค่ะเพราะว่าเราเหยินเราฟันเหยินข้างล่างมันก็ทำให้หน้าหัก ข้างแม่มอะค่ะ ทุกคนสิเอิญเฮาว่าอีแม่มอีแม่ม <laughs> เพราะว่าเขาเป็นคนข้างแม่มเป็นคนแบบข้างแม่มดอะค่ะบางคนก็เอิญแม่มดบางคนก็เอิญข้างแม่ม คือ เราเป็นคน เหยินล่างอะค่ะก็คือฟันข้างล่างก็จะเหยินออกเนาะมันก็จะทำให้หน้าเป็นหน้ามะม่วงอะค่ะประมาณนั้นนะคะเราก็จะไม่ค่อยชอบยิ้มเราก็เวลาถ่ายรูปเราก็อย่างเงี้ย ถ่ายรูปก็อย่างเงี้ย คือมันเป็นเหมือนแบบว่าปากเนี่ยเบี้ยวทุกรูปเลย <laughs> นั่นแหละแล้วทีนี้เรามารู้จักเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่า เธอถ่ายรูปเวลายิ้มอ่ะ ดีกว่าไม่ยิ้มอีก เวลาเราเคี้ยวข้าวเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเคี้ยวเหมือนคนแก่เคี้ยวที่แบบไม่มีฟัน ประมาณนั้น <laughs> นะคะแล้วก็ทีนี้เราก็พยายามหัดที่จะแบบเฮ้ยยิ้ม มันก็รูปเราที่เราออกมายิ้มกับไม่ยิ้มอ่ะมันดูเป็นธรรมชาติมากกว่า รูปที่ไม่ยิ้มเพราะรูปที่ไม่ยิ้มอย่างเงี้ย ปากก็เบี้ยวไปเรื่อยอ่ะเนอะบางทีก็ อยู่อย่างเงี้ยนั่นแหละหลังจากนั้นเราก็ ยิ้มมาตลอดนะคะก็คือเหมือนถ่ายรูปก็คือจะยิ้ม จะอะไรก็ช่างจะเห็นไม่เห็นฟันบนจะยิ้มจะเหยินอะไรยังไงเราไม่สนใจอ่ะเราก็เลยเหมือนยิ้มมาตลอดนะคะเพราะเพื่อนบอกว่ามันโอเคมากกว่าเวลาเธอไม่ยิ้มอีกหลังจากนั้น วิไลวรรณถ่ายรูปทีไรก็สมายยิ้ม ทุกรูปนะคะตอนนั้น <laughs> อุ๊ยน้ำลายแตกก็โทษด้วยค่ะ ก็นั่นแหละ วันนี้เราก็เลยเข้าไปเพื่อที่จะไปดูว่าเป็นยังไงเนาะจะไปสมัครเว็บไซต์ให้พี่เขาให้น้าเขาก็เข้าไปก็ กรอกไปได้หน่อยนึงเพราะว่ามันมีข้อมูลที่ต้อง ขอข้อมูลน้าเขาอะเยอะเหมือนกัน เราก็เลยเหมือนน้าเราอะเขาพูดภาษาอังกฤษได้นะคะพูดเก่งกว่าเราด้วยรอนยังบอกว่าพี่น้าเขาอะพูดภาษาอังกฤษแล้วเขาก็จะพูดช้า ช้าแล้วก็ smooth เพราะว่าเขาเคยมีแฟน แต่งงานกับฝรั่งมาก่อนเนาะ นั่นแหละ เขาก็จะพูดภาษาอังกฤษเก่งมากรอนยังชอบเวลาไปเจอเขาอย่างเงี้ยรอนก็จะชอบคุยเหมือนแบบว่า คุยแล้วก็คือมีคนคุยภาษาอังกฤษได้ ก็นั่นแหละค่ะตอนที่งานแต่งเราเขาก็มาเหมือนเป็นล่ามช่วยกับเพื่อนรอนอีกคนหนึ่งคือช่วยแปลให้รอนนะคะว่า ต้องทำอะไรยังไง นั่นแหละวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีเราก็เข้าไปใน เว็บไซต์เนาะ หลังจากที่เข้าไปในเว็บไซต์อ่ะเราก็สมัคร ข้อมูลให้น้าเขาได้นิดนึง ยังกรอกไม่เสร็จเป็นเหมือนคร่าวๆนะคะ นั่นแหละเรากรอกแค่เว็บเดียวก่อนไทยคิวปิดนะคะ นั่นหลังจากนั้นเราก็ พอเข้าเว็บไซต์ของน้าเขาได้แล้วอะ่ะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น member เรียบร้อยเราก็เข้าไปดูผู้ชายในนั้นนะคะ ผู้ชายในนั้นอะโปรไฟล์ดี มากๆเลยนะคะแล้วหน้าตาดีแต่ว่าคือ แล้วมีแต่คนใหม่ๆไม่ใช่คนเก่าๆเซตเดิมๆนะคะ คือพอเราเข้าไปดูอะเราไม่เคยเห็นโปรไฟล์พวกนี้ ใน เว็บหาคู่ที่เราเคยเล่นมาก่อนเลยนะคะเพราะว่าคือเขาเปลี่ยนเป็นเซตใหม่เลย <laughs> สงสัยผู้ชายที่เป็นเซตที่เราเคยเล่นน่ะ เขาประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะแล้วก็เขาก็ออกจากเว็บไซต์ก็เหมือนเรากับรอนที่ประสบความสำเร็จมีคู่ครองแล้วเรียบร้อยเราก็ออกจากเว็บไซต์หาคู่เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตคู่ แบบคนธรรมดาทั่วไป นั่นแหละค่ะนี่ทุกคนเพราะว่าคือ เราเข้าไปนะ เราก็ใส่หน้าพี่หน้าพี่สาวเรานั่นแหละเข้าไปในนั้น แต่ว่าคือข้อมูลเรายังไม่ครบไหมคะเราก็เลยยังไม่สามารถเราก็เลยยัง ไม่ทันได้คุยอะไรกับผู้ชายในนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะทำเราก็ขออนุญาตรอนเรียบร้อยนะคะเพราะว่าคือ เราเข้าไปในตรงนั้นคือมันก็เหมือนเป็นเราเข้าไปแล้วก็ไปส่องผู้ชายไงเราก็เลยเหมือนกลัวรอนเขาจะคิดอะไรหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเราก็จะ ส่ง ต่อให้พี่เขาในการคุยกันเองนะคะเพราะว่าเราจะไม่เข้าไปแล้วก็คุยแชทให้เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วคุยแชทให้อ่ะ เราไม่รู้ ความรู้สึกของรอนอ่ะจะเป็นยังไงอะคะเพราะว่าคือเหมือนโอ้โหเมียตัวเองมาแชทกับผู้ชายถึงแม้จะแชทให้คนอื่นโดยมีเหตุผลว่าแชทให้คนอื่นคือการที่เราคุยแชทให้คนอื่นอ่ะมันก็จะหวั่นไหวไปค่ะเราก็จะเป็นเหมือนเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตรงนั้น เหมือน การที่จะบอกเรื่องราวของน้าเขาณตอนนั้นก็คือเราไม่รู้ว่าน้าเขาทำอะไรอยู่เราก็จะเอาเรื่องราวของเราเองไปบอกเขาไงคะว่าเอ้ยเราอยู่ตรงนั้นเราอยู่ตรงนี้ไปตรงนั้นตรงนี้ก็คือจะแชร์ในชีวิตของเราโดยที่ไม่ได้แชร์ในชีวิตของน้าเขาไงคะเราก็เลยเหมือนจะส่งต่อให้น้าเขาขอกรอกข้อมูลให้มันเรียบร้อยก่อนผู้ชายโปรไฟล์ดีมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็โอ้โห เข้าไปหาค่ะทุกคนตอนนี้ผู้ชายกำลัง มาแรงมากเราเข้าไปแป๊บๆนะคะแล้วมันเป็นแบบ น่าสนใจอย่างนี้เลย <laughs> เราก็บอกรอนเนาะโหรอนแบบว่า คือดูจากโปรไฟล์เขาอ่ะ คือโปรไฟล์เขาดีๆกันแบบว่าเหมือนเป็นวิศวะ เป็นเหมือนคุณครูเป็นเหมือนตำรวจเป็นเราเข้าไปดูคร่าวๆแล้วก็เป็นเหมือนทำงานที่แบบว่า ราชการเป็นอะไรที่เป็นเหมือนนักธุรกิจ อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแต่ว่า คือ มันก็จะมีจำกัด ที่เราเหมือนแบบว่าจะคุยให้น้าเขาอะจะคุยยังไงนะคะก็นั่นแหละก็ตอนนี้กำลังเริ่มลงมือทำให้น้าเขานะคะ น้าถ้าดูอยู่อ่ะหนูเริ่มให้แล้วนะคะ <laughs> หนูไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะตอนแรกก็คือแบบลืมไปแล้วแล้วรอนอ่ะเมื่อวานอ่ะ เธอสมัครเว็บไซต์ให้น้าเธอยังเราก็เลยบอกว่ายังไม่ได้สมัครแล้วเขาเลยบอกว่าแล้วทำไมเธอไม่สมัครล่ะ เขาบอกเธอตั้งนานแล้วทำไมเธอไม่สมัครอ่ะรอนก็นั่นแหละมาเฉ่งเราอีกนะคะทุกคน นั่นแหละแล้วเมื่อวันนี้เราก็เลยเหมือนเริ่มให้เริ่มลงมือปฏิบัติให้แล้วนะคะ ยังไงก็ทุกคนเข้าไปสมัครหนุ่มๆรออยู่ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วงนี้เราก็ต้องการวิวในการมีคนยอดคนดูเยอะๆ ยังไงช่วยดูแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยอะค่ะ เพราะว่าจะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ ใครที่แบบว่าต้องการที่จะถามอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องฝรั่งสมัครยังไงฝรั่งทำอะไรอย่างนี้ เขาจริงใจกับเราไหม ถามเราได้นะคะว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าตอนที่เราอยู่ณจุดนั้นน่ะ เราจะมองไม่ออกหรอกค่ะ ว่าคนนี้คนนั้นเป็นอะไรยังไง แต่พอเราออกมาอยู่ข้างนอกเราจะวิเคราะห์ได้เลยว่า คนนี้ผู้ชายฝรั่งมาแบบนี้ เขาต้องการอะไร ผู้ชายฝรั่งมาแบบนี้เขาต้องการอะไร แล้วเราอ่ะมีผู้ช่วยคือรอนนะคะ เขาจะช่วยวิเคราะห์ดีมาก รอนจะช่วยเหมือน วิเคราะห์ว่าคนนี้เป็นอะไร เขาอะดูแบบว่าวิดีโอเยอะนะคะ จนเขาสามารถวิเคราะห์ได้ช่วงที่เขาป่วยนะคะ เขาดูเกี่ยวกับเรียนหนังสือนะคะ เรียนภาษาไทย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาคุยเรื่องรอนเรียนภาษาไทยเนาะ แล้วเขาสามารถแบบคุยได้เยอะนะคะ แล้วก็จำได้ ต่อไปเราจะเมาส์เขาไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนอย่าเมาส์เขานะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายอีกรอบ